สวัสดีนะครับผมคลิปวันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีแก้ปัญหานะครับที่ว่า หลาย ๆ ท่านนะครับ เปลี่ยน หน้าจอเดสก์ท็อปไม่ได้ครับ ภาพพื้นหลังหน้าจอเดสก์ท็อปตรงเนี้ย เปลี่ยนไม่ได้ เพราะว่ามันติด activate นะครับ ในที่นี้ของผมไม่ติดนะ แต่ผมในกรณีที่ผมมาแนะนำเนี่ยก็คือบางท่านนะครับมียังไม่ได้ activate ก็คือ ด้านขวาตรงเนี้ยขึ้นว่า activate แล้วมันไม่สามารถเปลี่ยนหน้าจอแบบปกติได้ครับ เหมือนโดนล็อกเอาไว้ ถ้าใครเกิด ปัญหานี้อยู่นะครับ ที่ว่าตรงนี้โดนล็อกไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ลองทำตามคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ รับรองทำได้แน่มันง่ายมากนะครับ ก่อนอื่นให้คุณผู้ชมนะครับ ไปหารูปภาพที่ต้องการจะเปลี่ยนหน้าเดสก์ท็อปก่อนนะครับ ในที่นี้เดี๋ยวผมเตรียมไว้ละผมมีรูปภาพตรงนี้นะครับ ผมจะเอารูปนี้นะครับ ตั้งเซตเป็นหน้าจอเดสก์ท็อปนะครับผมง่ายๆ ให้คุณผู้ชมคลิกขวาที่รูปครับ แล้วหาคำว่า set as desktop background นะครับ แบบนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลย ครับ เรียบร้อยครับ แค่นี้เราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าจอเดสก์ท็อปก็จะขึ้นมาแล้ว นี่คือการเปลี่ยนหน้าจอ เดสก์ท็อปนะครับผมสำหรับ ใครที่เบื่อภาพเก่าๆนะครับ ที่ไม่สามารถเปลี่ยนได้มายาวนานนะครับ เพราะว่าติดคำว่า activate ตรงเครื่องนะครับ ตรงนี้ด้านขวานะครับ ขึ้นแบบนี้ให้ใช้วิธีนี้ ไปก่อนนะครับผม เพื่อที่จะ ได้อนาคตอาจจะ activate ได้ แต่ถ้าใคร activate ไม่ได้แล้วโดนล็อก นะครับ ไม่ให้เปลี่ยนหน้าจอ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ได้ เอาไปประยุกต์ใช้ได้ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับ ก็ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็กดติดตามกันนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้ ผมก็จะมาแนะนำเทคโนโลยีใหม่ๆ เทคนิคการใช้คอมใช้มือถือนะครับ ให้เกิดประโยชน์กับคุณผู้ชมมากที่สุดนะครับผม โอเคครับ คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ